การดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของจังหวัดอ่างทองขณะนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับขณะนี้ก็มียอดผู้ที่มาแจ้งความจำนงในการที่จะเข้าสู่กระบวนการให้ความช่วยเหลือของจังหวัดอ่างทองเนี่ยรวมประมาณ สี่ร้อย รายนะครับก็เป็นยอดหนี้ประมาณ สิบสี่ ล้านบาทเศษซึ่งการดำเนินการในการดูแลในเรื่องของพี่น้องประชาชนที่มาลงทะเบียนไว้นะครับก็เราก็เข้าสู่กระบวนการในการรวบรวมข้อมูลต่างๆแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทนอกจากนั้นในส่วนที่เป็นประเด็นที่ว่าเราจะต้องให้ความช่วยเหลือในลำดับต่อไปเนี่ยก็ได้หาแนวทางวางแนวทางในการเรื่องของการเจรจาหนี้แล้วก็การหาแหล่งทุนที่จะสามารถเข้าสู่ระบบของกระบวนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้เข้ามาสู่ในระบบนะครับในส่วนของรัฐบาลก็ตระหนักถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราจะพบเห็นกันอยู่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือมีเรื่องของการใช้การทวงถามหนี้ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมีการใช้ความรุนแรงหรือใช้ กำลังในการบังคับลูกหนี้ต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้เราถือว่าเป็นปัญหาหลักเป็นปัญหาสำคัญนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเรียนไปยังท่านพี่น้องประชาชนทุกท่านครับถ้าท่านพบเห็นการทวงถามหนี้ที่ผิดกฎหมายหรือใช้กำลังความรุนแรงเนี่ยก็ขอให้แจ้งทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็มีชุดเจ้าหน้าที่ต่างๆที่จะลงไปตรวจสอบการดำเนินการไปตรวจสอบเรื่องพฤติกรรมของผู้ที่ทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องการทวงถามหนี้ครับเชิญชวนนะครับท่านที่จะเข้าสู่กระบวนการในการไกล่เกลี่ยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้ความถูกต้องแล้วก็ในเรื่องของความเป็นธรรมเกิดขึ้นในสังคมครับโดยเฉพาะเรื่องของการที่มีการเรียกดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายที่กำหนดเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้ท่านได้เข้าสู่ระบบของแหล่งเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะทำให้โอกาสของพี่น้องประชาชนที่จะได้ มีโอกาสในทางด้านเศรษฐกิจมีแหล่งทุนแล้วก็เข้าถึงการแก้ไขปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจครัวเรือนต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรมครับก็อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มาลงทะเบียนนะครับที่มีปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอของทั้งเจ็ดอำเภอของจังหวัดอ่างทองแล้วก็ในส่วนของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอ่างทองที่ศาลากลางจังหวัดอ่างทองครับ
เรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับก็เป็นวาระแห่งชาติของรัฐบาลนะครับที่ได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับมา ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบนะครับโดย เรื่องนี้เนี่ยนะครับทางจังหวัดอ่างทองเราเนี่ยนะครับได้มีการ แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อบูรณาการหน่วยงานต่างๆนะครับเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับก็ มีอยู่สามด้านนะครับเรื่องของการป้องกันนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาและเรื่องของการปราบปรามนะครับจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะครับก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการปราบปรามอย่างเข้มงวดนะครับในระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีการจับกุมเจ้าหนี้นะครับซึ่งเป็น เป็นคนต่างชาตินะครับแล้วก็มาปล่อย เงินกู้ในพื้นที่ของอำเภอไชโยนะครับก็สามารถที่จะ จับกุมนะครับแล้วก็ดำเนินคดีได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ ในส่วนของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอ่างทอง เราได้เป็นฝ่ายเลขานุการของคณะอำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบระดับจังหวัดนะคะ ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาเนี่ยได้เริ่มจัดตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่องทางการลงทะเบียนของศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาเนี่ยคะก็จะมีหลายช่องทางด้วยกันก็คือ หนึ่ง ลงทะเบียนทางระบบไทยดี เราก็จะมีการสแกน คิว อาร์ Code ของเว็บไซต์ที่ที่ทางกระทรวงมหาดไทยจัดตั้งขึ้น หรือสามารถที่จะเดินทางมาลงทะเบียนด้วยตนเองที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอ่างทอง แล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอทุกแห่งค่ะ